เราสามารถส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ต้อนรับความสวัสดีมีชัย ด้วยกิจกรรมง่ายๆ คือการทำบ้าน ทำห้อง ทำที่ทำงานของเราให้สะอาดและสว่างไสว สิริมงคลและสมบัติใหญ่จะได้ไหลมาเทมานะ และกิจกรรมต่อไปคือการทำบุญตักบาตร สวดมนต์ข้ามปี แผ่เมตตา อธิษฐานจิตด้วยใจที่ผ่องใส เลื่อมใสในพระรัตนตรัย เป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ ด้วยการสั่งสมบุญใหญ่นะ เชิญเข้าวัดปฏิบัติธรรมชำระจิต บุญศักดิ์สิทธิ์ศีลวิโรจน์โชติสุขสันต์ สวดธรรมจักรจิตปลื้มใสไปพร้อมกัน บุญอัศจรรย์จักอำนวยชูช่วยตน ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีความสุขสมหวัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไป ทุกท่านเทอญ เจริญพร